สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่อง PlaiMam Channel ค่ะ วันนี้พาน้องใบบุญกับแม่เหมยออกเดินเล่นนะคะ Good morning everybody. น้องใบบุญของเราเดินหาพี่กาลเกตเลยนะคะ เดินเข้าไปหาพี่กาลเกต เดินนำหน้าแม่ไปเลยนะคะ เดินไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปเล่นแล้ว วันนี้พาออกมาเล่นบอลแต่เช้านะคะดูน้องใบบุญของเรานะคะ ไม่กลัวอะไรเลยนะคะ <laughs> เฮ้ยมาแล้วไหม แม่หมวยวิ่งมาแล้วนะ <laughs> โอ้โอ้โอ้วิ่งแล้วนะคะวิ่งแล้วนะคะ
ไปบุญ เตะบอลให้พ่อเลยเตะบอลให้พ่อเลย โอ้เตะมาแล้วโอ้เก่ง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 อ่าตอนนี้กำลังฝึกเตะบอลครับอ่าบุญเตะบอลให้พ่อ้เลย
โอ เคลียร์เคลียร์สตาร์ท
เตะบอลให้พ่อเลย โอ้เตะมาอีกแล้วเตะมาอีกเตะมาอีกเตะมาให้พ่อเลย เตะมาเลย ดูสิไม่ยอมไม่ยอมทำตามเตะมาเลย เตะให้พ่อ
เด็ด
เอว เตะมาเร็ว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 ดูสับขาหลอกสับขาหลอกไม่เอาไม่เอาดูสิจะไปไหน ไอ้บุญ อ่ะ ดูดีอกดีใจ ออกข้างนอกดีใจเลย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมในขณะนี้ครับตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆครับพาน้องใบบุญออกมาเดินเล่นตอนเช้าครับดูครับตัวเล็กอยากกินอ้อยครับ ดูครับเอ๋ดูไม่ดูตัวเองโอ้ไปแล้วไปแล้วหาเรื่องเห็นหาเรื่องพ่ออีกแล้ว พามาเดินเล่นตอนเช้าครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าๆครับวันนี้ก็ โอ้ยโอ้ยตกใจอะไรโอ้ยตกใจอะไรโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นะครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆของเราครับที่เรา ทำความสะอาดที่เขาอยู่เสร็จเรียบร้อยก็จะมาเดินครับพามาเดิน อยู่ประมาณนี้ครับน้องใบบุญของเรา วันนี้เช่นเคยครับอ้อยที่กองไว้เนี่ยจะเป็นการเอาไปขายนะครับเอาไป ออกขายในวันนี้ตอนเย็นนะครับ ช่วงนี้วันนี้อาจจะได้ไลฟ์เร็วนะครับวันนี้เพราะว่ากลัวฝนตกนะครับเราดูว่าเราทำอาหารเสร็จได้เร็วหรือเปล่าไม่น่าจะเกิน เที่ยงสามสิบน่าได้ขายนะครับวันนี้เพราะว่า เดี๋ยวเอาใบบุญมา อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูสิดูสิกลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่าไปไปไปแล้ว เฮ้ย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  วิ่งไปไหน
วิ่งมาหาแม่เลยนะคะ
ไปไหนจะไปไหน
วิ่งเร็วมากเลยนะ ไปพูดมาทางนี้แล้ว อยากจะขึ้นรถนะคะ มาแล้ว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  ไปเลยนะคะเดินตามพ่อแล้วนะคะ
มามา
อาจจะกลัวพ่อไม่กล้าไปหาพ่อ
เฮ้ยมาเฮ้ยมามามานี่มา
น้องใบบุญของเราไม่กล้าไปหาพ่อนะคะ ถอยไปคือนะกลัวพ่อพ่อใหญ่ขุนช้างนะคะนู่นอยู่ทางหลังนู่นนะคะ
หาพ่อเลยคุณเด้อ
หาพ่อแล้วลูกแล้ว ไม่นะคะไปแล้วนะคะ โอ้ไม่กล้าไปจริงๆนะกลัวพ่อใหญ่นะคะ ดูใบบุญนะคะใบบุญออกจากบ้านแล้ว สดชื่นมากเลยรู้สึกมีความสุขนะคะ ใบบุญพ่ออยู่ข้างหลังลูกพ่อพ่อใหญ่ขุนช้างยืนรออยู่ตรงโน้นนะคะหนึ่ง
เอามามา มาลงมา มา
<laughs>
นี่ครับว่าจะหลอกล่อใบบุญไปหาพ่อครับแต่ไม่กล้าไปครับ ยืนรออยู่ครับใบบุญ มาพาไปหาพ่อมามามานี่มามา นี่อ้อยมา มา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 หาพ่อแล้วมานี่ ใบบุญพ่อใหญ่คุณช้างอยู่นู่น มานี่เร็ว ใบบุญอ่ะอ่ะ ใบบุญนี่เร็ว
ไม่ยอมไป
ไม่กล้าไปครับ พักนี้เหรอ นี่เร็ว
น้องใบบุญของเราไม่กล้าไปหาพ่อนะคะ กลัวพ่อนะคะ ไม่รู้ทำอะไรผิดมากลัวพ่อใหญ่ขุนช้างนะคะ ไปแล้วนะคะไม่ไปนะ
อันนี้นะเดี๋ยวเราจะหลอกล่อเอาใบบุญไปหาพ่อนะครับจะไปหรือเปล่าไม่รู้ครับ รอดูครับมานี่มานี่ สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับแม่หญิงกาลเกตอีกแล้วครับใบบุญของเราวิ่งมาอย่างไกลครับอยากมาเล่นกับกาลเกตครับวันนี้หาเพื่อนเล่นครับไม่มีเด็ก ราวคราวเดียวกันครับมีพี่กาลเกตครับตอนนี้ที่เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นเพื่อนเล่นด้วยครับ อยู่กับแม่เหมยอย่างมีความสุขครับตอนนี้ นี่ครับใบบุญของเราเด็กหญิงใบบุญแสนสนของเราครับ หาแต่ของจะเล่นอย่างเดียวครับ เหมยก็ไม่ห่างลูกครับเป็นห่วงใบบุญมากใบบุญเดินไปไหนไม่ได้ครับเป็นห่วงครับ นี่ครับเด็กน้อยของเราก็ซนเหลือเกินครับตื่นเช้ามาหาแต่ของเล่นอย่างเดียวครับ ก็ เป็นคลิปน่ารักน่ารักตอนเช้าๆครับที่เราพาเดินตอนเช้าครับใบบุญของเรา ครับใบบุญของเราหาแต่ของเล่นอย่างเดียวครับเด็กน้อยกำลังซนครับ วัยกำลังซนครับก็อยู่ประมาณนี้ เนี่ยครับตื่นเช้ามาเจ๊เหมยก็ได้เดินออกกำลังกายกับใบบุญครับ ถอยลูกถอย ถอยละถอยถอยลูกถอยมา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 ถอย ถอย ถอยไปถอย ถอยไป เนี่ยครับเจ๊เหมยกับ ใบบุญแล้วก็แม่หญิงกาลเกตครับอยู่นู่นครับ มาเดินออกกำลังกายตอนเช้าถูตัวออกกำลังกายครับนี่ครับ นี่ครับเป็นความน่ารักตอนเช้าๆภาพบรรยากาศของเราตอนเช้าครับ ก็วันนี้ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับฝากกดติดตามช่องของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยเป็นอีกภาพหนึ่งครับที่ความน่ารักตอนเช้าๆของเด็กหญิงใบบุญและครอบครัวครับวันนี้พยายามหลอกล่อไปหาพ่อใหญ่ขุนช้างไม่ยอมไปครับกลัวมากครับกลัวพ่อใหญ่ขุนช้าง นี่ครับแม่หญิงใบบุญของเรากับแม่หญิงกาลเกตดูครับ ดูกาลเกตยกขาหลังหลอกล่อใบบุญให้เขาไปเล่นด้วยครับ นี่เป็นความน่ารักของช้างเราตอนเช้าๆครับ นี่ครับอาการดีใจครับได้คุยกันนะครับอยู่ประมาณนี้ครับนี่ครับ ระหว่างแม่หญิงการะเกดกับแม่เหมยนะครับ ก็เป็นคลิปน่ารักตอนเช้าๆครับอยากให้ เอฟ ซี หลายท่านได้รับชมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เรา วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เราจะมีการไลฟ์สดครับอาหารช้างเพื่อช้างตกงาน ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านครับถ้าท่านใดว่างวันนี้วันอาทิตย์นะครับเป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันหยุดของหลายท่านที่ยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ยังไม่ทำงานก็ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามชมช่องของเราด้วยนะครับวันนี้เป็น อีกวันหนึ่งที่เราจะร่วมไลฟ์สดอาหารช้างเพื่อช้างตกงานและก็เพื่อระดมทุนช่วยเหลือน้องการะเกด และถ้าเป็นไปได้เราอยากจะช่วยน้องใบตองให้รอดพ้นมาได้ด้วยครับแต่ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านี่ครับดูครอบครัวช้างของเราครับนี่ครับเราอยากจะเลี้ยงเป็นครอบครัวแบบนี้อยากให้น้องใบตองได้มาอยู่ในครอบครัวแบบนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าฝันจะเป็นจริงหรือเปล่าเป็นแค่ความฝันของเรานะครับเป็นความฝันเล็กๆจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ พยายามจะช่วยเหลือน้องใบตองให้ได้มาอยู่ในจุดๆนี้ครับแต่ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้ยังขาดคะแนนอีกมากมายซะเหลือเกินครับตั้ง สองแสนเก้าหมื่น คะแนนครับตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะไปเอาที่ไหนเวลาก็จวนเข้ามาแล้วครับไม่เกินสามวันข้างหน้าก็จะเป็นการ เปลี่ยน เจ้านายใหม่นะครับเปลี่ยนเจ้านายใหม่ ผมก็ไม่รู้จะทำเช่นไรครับมีโอกาสแค่สามวันอีกอันนี้ก็ต้องแจ้งมาครับเพื่อจะให้แม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านได้รับรู้หลายท่านก็สอบถามมาว่า น้องใบตองเหลืออีกกี่วันครับน้องใบตองมีเวลาแค่สามวันนะครับ อีกสามวันเท่านั้นถ้าเกิดอีกสามวันนี้เราไม่ได้ไปเอามาก็ ทางเจ้าของก็จะขายให้คนอื่นนะครับอันนี้ก็แจ้งมาเพื่อทราบครับ เพราะว่าเจ้าของเขาจะเป็นต้องใช้เงินนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมและให้กำลังใจช่องทางของเรานะครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆครับนี่ครับดูน้อง ใบบุญกับน้อง การะเกดครับถูกอกถูกใจครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆครับฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย สวัสดีครับ